ครับตอนนี้ช่างนิดช่างแล้วนะครับ ของช่างนิดเป็นปลาบูทองนะครับห้าขีดครึ่งนะครับผมรางวัลที่หนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีใครมานำ พี่พู
ชวน
เหลือใครมีนะครับปลาใหญ่นะครับเห็นมีปลาบึกขึ้นตัวยี่สิบโลอยู่นะครับ ครับ ให้ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีนะครับผม เหลือสิบเจ็ดนาทีนะครับ นะครับเชิญ เอา ปลาขึ้นมาชั่งนะครับผมนะครับเอารางวัลเนาะนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ก็สู้กันต่อนะครับผมน้ำมันลึกนะครับอันนี้ ครับเดี๋ยว ครับคุณแม่เจ้าของบ่อมาแล้วนะครับผม รางวัลให้นะครับผม
สามสิบได้มั้ง เอาเอาตรงกลางครับ
คู่หนึ่งนะครับผมนะครับ หว่านโครมเดียวได้คู่หนึ่งเลยนะครับแต่ใช้แหสามปากทับนะครับผม เอา <laughs> จะหว่าน จะหว่านเอาปลาขาว ได้ปลาใหญ่ เออพี่น้องอ่ะนะครับ นี่พี่น้องดู
ตรงนี้เลย
สวยงามนะครับผม เจ้าของบอกว่าคุ้มแล้วครับผมจะรอเบิกตังค์ห้าร้อยบาท <laughs> สองตัวนะครับคู่หนึ่ง
ไป
โอ้ยี่สิบกว่าโลแล้วนี่นะ
ยี่สิบห้า
โอ้